เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยละกันนะฮะใครสนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับผมก็ add ไปเลยนะฮะที่ แอท Powerpay นะครับผมทาง ไลน์ นะหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ลิงก์ใต้คลิปอยู่ตรงไหนก็หาลูกศรชี้ลงนะครับผมมันจะเป็นลูกลูกศรชี้ลงอ่ะ กดไปเลยครับผมเดี๋ยวมันจะ อ่าโชว์ข้อมูลที่มันเยอะขึ้นเนาะจะได้คลิกลิงก์ได้นะครับผมอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับผมหลังจากแอดไปแล้วนะฮะ ทักไปบอกว่าเติมเงินหน่อยนะครับผมจะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะฮะหลังจากนั้นให้ทำการเลือกเกมที่ต้องการจะเติมนะครับผม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมหลังจากนั้นก็เลือกราคานะครับ เพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะฮะขวามือบนจะมีรูปรถเข็นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าในโทรศัพท์มือมือถือก็จะอยู่ซ้ายมือนะฮะด้านล่างนะครับ ตรงเลือกสตรีมเมอร์นะฮะสนับสนุนนะฮะกรุณาใส่ชื่อช่องของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีกลัวแบบโดนลักกงแล้วโดนลักไก่นะฮะเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยมาจากช่องนี้นะครับผมอ่ะ ยืนยันคำสั่งซื้อให้เรียบร้อยนะผมเช็คสินค้าให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ พอยืนยันคำสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะฮะก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นนะฮะ ก็เล่นเกมรอเลยนะครับผม เล่นเกมรอเดี๋ยวแอดมินเขาจะทักมาบอกเองเด้อบอกว่าเอ้ย อ่ากำลังจะเข้า เกมแล้วนะอะไรเงี้ยให้ออกจากระบบรออะไรเงี้ยนะครับผมก็ค่อยออกเนาะเพราะว่าบางวันคิวอาจจะยาวนะครับผม วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆแพ็ก สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะไม่รู้ว่าแอดเขาจะจัดโปรใหม่หรือเปล่านะครับผมวันสุดท้ายแล้วอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะฮะสำหรับแพ็กกลางปีโปรโมชั่นถูกๆแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับไป เดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาบอกหัวข้อเนาะว่าเอ้ยพี่พัดเล้นจันเอาดีไหมหรือว่าจะเอาตัวทองดีอะไรดีอย่างเงี้ยนะฮะ ขอบอกเลยว่า ให้เอาพัดเล้นจันก่อนเลยนะครับผมให้เอาพัดเล้นจันก่อนเลยอันนี้คือบอกไว้เลยนะเพราะว่าพัดเล้นจันน่ะมันมี skill ที่เหมือนกับ skill ผีเสื้อเงาจันแบบเนี้ยเห็นไหมผีเสื้อเงาจันเวลาเราตีไปปุ๊บอ่ะ ออก skill ไปปุ๊บอ่ะมันจะมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะติดสถานะใบ้ใช่ไหมฮะพัดเล้นจันก็เหมือนกันฮะเดี๋ยวเรามาอ่านกันดูเนาะ สำหรับฉลองสองเทศกาลนะครับผม อ่ะนี่นะครับผม มันจะเขียนว่าเมื่อโจมตีครั้งแรกนะครับผมทำให้แม่ทัพที่มีค่าความโกรธนะฮะมากที่สุดของฝ่ายศัตรูนะครับผมแล้วก็อ่าศัตรูรอบข้างเนี่ย มีสถานะพิษนะฮะทุกรอบแล้วก็หักค่า เอช พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของผู้ปล่อย skill เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวไหนก็ได้ที่มันตีแรงๆหน่อยมันจะได้ติดพิษแรงนะครับผมเพราะว่ามันนับจากค่าพลังโจมตีของตัวที่ปล่อย skill นะครับผม เพราะฉะนั้นเอาไปใส่ตัวไหนก็ได้ที่ตีแรงๆนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มีมีสองอย่างนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ติดพิษแรงเอาไปใส่ให้ตัวที่มัน damage สูงสุดแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้มันติดหลายตัวก็ให้เอาใส่ที่อ่าอย่างเช่นตัวซูมาอี้ตัวกุยแกอะไรเงี้ยสี่สี่เป้าหมายหกเป้าหมายอะไรเงี้ยใส่แบบนั้นก็จะมีโอกาสติดเหมือนกันนะครับไอไอตัวที่ตีกระจายอะนะ อ่ะแล้วมันบอกว่าและมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเป็นใบ้นะฮะสองรอบด้วยกัน ขณะเดียวกันนะฮะเมื่อตนเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการโจมตีใดๆที่ทำให้อ่าแม่ทัพที่อยู่ในระยะเป้าหมายดังกล่าวนะฮะ โบนัส damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่าห้าสิบนะ และมีโอกาสนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เป้าหมายเป็นใบ้ต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะอ่ะ ก็คือตอนแรกๆอ่ะตีไปปุ๊บอ่ะ มันจะเป็นอ่าติดสถานะใบ้นะสอง turn ก็คือครั้งแรกที่มันที่มันตีไปเลยอ่ะจะติดใบ้สอง turn ส่วนถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะมีโอกาสทำให้เกิดสถานะใบ้อีกหนึ่งครั้งแต่ครั้งนี้จะติดแค่ turn เดียวอันนี้ไม่งงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะฮะสำหรับพัดเลนจันนะฮะ เป็นอ่าสาตาวุธทองที่โกงที่สุดณ patch นี้นะครับผมโกงกว่าทุกชิ้นนะโกงที่สุดแล้วนะครับผมควรซื้อไว้สายฟรีก็แลกไว้ก่อนก็ได้เนี่ยใช้ตำลึงทองซื้อได้นะฮะแต่อันนี้เขาซื้อไปแล้วไง ตัวของ พี่แจ็คเขาซื้อไปแล้วนะฮะ ส่วนอ่าคนที่มาถามเฮ้ยพี่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ตอบอ่าช้าจังอะไรเงี้ยนะฮะทำไม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมทักไปตอนเช้าพี่มาตอบตอนเย็นอะไรเงี้ย น้องก็ต้องเข้าใจนะฮะบางทีพี่ก็ไม่ได้ไปสิงอยู่ใน YouTube นะยังไงก็ อ่าฝากไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีก็ทำงงทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าอ่าหลายๆคนไม่เข้าใจเนาะก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเรายิงหรือเปล่าเราไม่ตอบเขาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามมานานเขาจะรู้อยู่แล้วคอมเมนต์ไปเถอะฮะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปเถอะคอมเมนต์สอบถามไปได้เลยเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบเองผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยตอบช้าแล้วจะไม่ตอบหรือเปล่าไม่ต้องกลัวฮะพี่ตอบทุกคนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอ่าคอนเทนต์ของเราเราทำคลิปมาเพื่อให้ความรู้คนยังไงอ่ะเราก็ต้องตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ อ่ะแล้วมาดูอันต่อไปนะครับผมสำหรับปีกนะฮะ ปีกขั้นเจ็ดนะฮะเรามารอดูกันว่าพออัพไปแล้วเนี่ย พลังลบมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับปีกอันนี้นะ ตอนนี้นะครับผมจะเป็นปีกขั้นเจ็ดช่วงที่หนึ่งนะฮะ เราจะมาทำการอัพนะฮะปีกขั้นเจ็ด ช่วงที่สองนะครับผมเดี๋ยวเรากดลาดตระเวนออกก่อนนะ อ่ะกดรับรางวัลลาดตระเวนไปก่อนเดี๋ยวมันบังจอ นี่นะครับผม อ่า เอช พี ทั้งหมดตอนนี้นะครับสิบสี่ล้านนะฮะสี่แสนนะครับผม หลังจากอัพไปแล้วนะฮะเลือดจะเพิ่มขึ้นมาสามล้านหนึ่งแสนนะครับผมแล้วก็อ่าพลังโจมตีนะฮะ เจ็ดแสนหกนะตอนนี้นะ หลังจากอัพไปนะฮะจะบวกอีกหนึ่งแสนหกจะเป็นเก้าแสนสองนะครับผมแล้วก็อ่าพลังป้องกันทั้งหมดนะฮะ หกแสนแปดนะพออัพไปแล้วบวกอีกแสนห้าก็เป็นแปดแสนสาม ทั้งหมดการลดทอนสุดท้ายนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นสามสิบห้านะฮะส่วน damage สุดท้ายเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมนะครับผมก็คืออ่าไม่ลดไม่เพิ่มนั่นเองเนาะ ส่วนนะครับผมอ่าของอื่นๆเรื่องการสกงการสกัดเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะว่า พี่แจ็คเขาอัพไปหรือยัง ไปฮะ กดเลื่อนขั้นไปเลย นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูพลังลบกันนะฮะว่า อ่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ปีกเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต แคปหน้าจอสักครู่นะครับ มาเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูพลังกันนะฮะ ปาบเข้าไปหนึ่งที โอ้โห เจ็ดเค ร้อยกว่าล้านร้อยแปดสิบล้านเหมือนกันนะ นี่ฮะร้อยแปดสิบหกล้าน วี สิบเอ็ด ฮะจะ ห้าพัน ล้านแล้วนะ เห็นไหมเด็กๆที่แบบมาขิงเอ้ยพี่ผมไปดูช่องนั้นมาไปดูช่องนี้มาเนี่ยนะฮะ พลังแบบ วี สิบสอง พลัง สามพัน สามพันสี่ สามพันหก ล้านเป็นไงอ่ะเจอตัวนี้เข้าไปนะฮะ วี สิบเอ็ด ฮะจะ ห้าพัน ล้านอยู่แล้วอีก ห้าสิบ เอ็ม คือ ห้าพัน ล้านแล้วคือ อ่าตัวนี้เนี่ยเขาทำปีกก่อนนะครับผมส่วนคนอื่นเขาแบบไปลงแฟชั่นไปลงนั่นไปลงนี่ก่อนอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาทำปีกก่อนแล้วก็เห็นไหมตัวทองเขายังไม่เจ็ดดาวเลยนะตัวทองเขายังห้าดาวสามดาวมีเจ็ดดาวอยู่ตัวเดียวอ่ะคิดดูซูมาอี้ตัวเดียวที่เจ็ดดาวแล้วก็กุยแก ยังหกดาวอยู่เลยนะครับผม แล้วดูตัวอ่าของคนอื่นเขาเนี่ยเจ็ดดาวอะไรแล้วแต่พลังยังไม่ยังไม่ถึงนี่เลยนะถ้าเกิดตัวนี้ขึ้น วี สิบสอง อ่ะก็รอดูแล้วกันนะฮะว่า วี สิบสอง พลังเขาจะไปเท่าไหร่อันนี้ก็คือปีกจะเลื่อนแล้วนะเดี๋ยวรอดูนะ เนี่ยดูปีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาสกัดให้ให้ตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก่อนจะไปดูปีก อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูนะฮะสูงสุดหกแสน หกแสนเก้านะครับผม แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยสามแสนสี่อ่าส่วนอันนี้เนี่ยสามหมื่นแปดนะฮะเดี๋ยวจำไว้ว่าอ่าเจ็ดแสนสามหมื่นสามหมื่นแล้วกันเนาะเจ็ดแสนสามหมื่นสามหมื่นแล้วก็สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ กดไปป้าบหนึ่งฮะ เจ็ดแสนอู้ได้สี่แสนว่ะสามหมื่นได้สองหมื่นนะฮะ อ่าสามหมื่นอันนี้เกือบตันนะอันนี้เกือบตันแล้วก็สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้มา หนึ่งจุดสาม แต่อันนี้ก็ได้อยู่นะฮะเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผมป้าบไปหนึ่งที ห้าพันล้านแล้วครับเพื่อนๆเช็ดเค เอาดิ นี่ฮะขึ้นมาอีกสี่แสน โอ้แต่รอบนี้ damage ลดทอน damage ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เมื่อกี้มันเขียนเปอร์เซ็นต์บอกไว้อยู่นะ ปรับ โอ้โหเป็นไงนะครับผมห้าพันล้านแล้วครับเพื่อนๆตัวละครนี้ฮะ ห้าพันล้านภายใน วี สิบเอ็ด ฮะถ้าเกิดว่าใครจะมาขิงก็มาขิงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็รอดูนะฮะส่วนคนที่ถามว่าเอ้ยพี่เอาตัวใครมาเอาตัวคนนั้นมาหรือเปล่าคนนี้มาหรือเปล่าเป็นตัวของพี่ชายนะครับผมอันนี้ก็เติมแบบฝากตรงฝากเติมก็คือซื้อใจกันแล้วนะครับ คนที่มาถามผมมาก็คือตอนแรกๆบอกว่าเฮ้ยพี่หา ไอ ดี วี มาให้หน่อยกูก็หามาให้นึกออกไหมพอกูหามาให้มาถามเอ้ยเอาตัวคนนั้นตัวคนนี้หรือเปล่าคือกูกูอยากรู้อยากได้อะไรกูถามจริงๆนะ อยากดูง่ออย่างเงี้ยผมก็จะไปหามาให้ดูอยากดูขุนศึกผมก็ไปปั้นมาให้ดูเพราะว่าบางคนเขาเล่นก๊กไม่เท่ากันเนาะเล่นเล่นคนละก๊กอะไรเงี้ยก็อุตส่าห์หาตัวละครมาทำคลิปให้พวกมึงดูพวกมึงก็ยังจะมาเตะมาเตียนนะนี่ก็ไม่เข้าใจพวกมึงเหมือนกันนะสำหรับไอ้พวกที่มาใหม่เนี่ยนะแต่คนที่แบบคนเดิมๆคือเขาเข้าใจกันอยู่แล้วไงมาตอบช้าหน่อยมาตอบอะไรหน่อยเออพี่โอแกอาจจะแบบขายคงขายของอาจจะทำอะไรอยู่เขาก็เข้าใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมาใหม่เอ้ยพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้โอ้โหไอ้เวรกูก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับก๊กอื่นๆเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงง่อก๊กเนาะเดี๋ยวจะไปหา ไอ ดี มารีวิวให้ละกันนะฮะสำหรับสายง่อก๊กก็รอหน่อยแล้วก็ใครที่นะฮะอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรนะหรือว่าอยากดูตัวไหนเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมบางคอนเทนต์เนี่ยก็คือเอ้ยทำไมพี่คลิปวิดีโอนี้อ่าดูแบบหน่วงๆ lag ๆแปลกๆว่าอะไรเงี้ยอินเทอร์เน็ตบางวันมันก็ไม่เท่ากันอย่างที่บอกไปนะอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้ตอนนี้มันเป็นแบบว่า ปล่อยจากมือถือเพราะว่าตรงอพาร์ตเมนต์เขายังไม่ให้ติดอ่าอินเทอร์เน็ตเนาะต้องรอย้ายที่อ่ะมันถึงจะแบบติดเน็ตแบบใช้สายได้อ่ะนึกออกปะเออตอนนี้ก็อ่าทำได้เท่าที่ทำได้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขในวันข้างหน้าแล้วกันนะครับผม อ่ะฝากไปด้วยนะฮะสำหรับ Powerpay นะครับผม วันสุดท้ายแล้วนะครับนี่ สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะแพ็คต่ำๆก็สี่สี่เก้าเนาะที่ซื้อกันบ่อยๆก็เหลือสามเก้าเก้านะฮะแล้วก็แปดเก้าเก้าเหลือเจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นนะฮะ อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะช่องสนับสนุนสปอนเซอร์นะครับอย่าลืมไปใส่ด้วยนะช่อง MidnightSociety เท่านั้นเด้อนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุนเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะอย่างน้อยก็เหมือนสนับสนุนผมไปในตัวด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดไปกราบขอประทานอภัยด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม